สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน วันนี้กลับมาพ้ออีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้เป็นการมาแก้ไขปัญหาน้ำบ่ตัดครับ ปั๊มประปาหมู่บ้าน แต่นี้เตรียมเครื่องมือมาเรียบร้อย แล้วก็พร้อมกล่องคอนโทรล ตัวนี้ระบบเก่าครับพี่น้อง เบิ่งนี้ครับนี่ฝนตกมานี่ เรียบร้อยเลยนี่ บ่ได้สิหาร มาอัปเกรดให้เพิ่นครับ อันตรายแฮง ตัวนี้คือกล่องใหม่ ใส่คอนโทรลแมกเนติกกันฟ้าผ่าให้ ตัวนี้ อันตรายแฮง ตะกี้นี่ รถเก่านี่ใส่ลูกลอยนี่ครับ ในการตัดต่อไฟเลย มันก็บ่ทนแหล้วเนาะ ใส่ลูกลอยตัดต่อเลย ตัวนี้ผมก็เลยมาใส่แมกเนติกตัดต่อไฟให้ พี่น้อง เจาะฮูอยู่ในเสาอะ น้ำพุ่งมา <laughs> น้ำสำรองว่าซั่น <laughs> ตาย <laughs> เอา มันเบิดก่อนยังว่าสิได้ติดตั้ง เรียบร้อยพี่น้อง ใช้งานเรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อย พร้อมใช้งาน ของเก่า